ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะ เย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาสรุปผลงานการทดลองแกล้งต้นมะละกอนะจ๊ะเพื่อให้ติดผลนั่นเองนะคะ ต้นมะละกอต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ 5 จากการทดลองเพาะเมล็ดจากพันธุ์ที่เราซื้อตามร้านค้านะคะ เป็นมะละกอพันธุ์ F1 มะละกอส้มตำที่ลูกยาวๆอะจ้ะเดี๋ยวแคทพาดูลูกของเขาแต่เวลานี้เรามาดูในส่วนของต้นเขาก่อนนะคะ ครั้งแรกที่แคทปลูกต้นมะละกอต้นนี้คือเขาโตได้ระดับหนึ่งแล้ว มีแต่ดอกแต่ไม่เคยติดผลเลยนะจ๊ะ จนในที่สุดแคทตัดสินใจทดลองนำเอาไม้ไผ่นะคะ มาเสียบทะลุลำต้นเขาอย่างที่ทุกคนเห็นตามภาพนี้
Kiss for you.
ก็ยังไม่ติดผลนะคะ ก็เลยไม่ได้พาทุกคนมาติดตามผลงานเลยว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไร จน <laughs> ตัดสินใจเอาก้อนหินเล็กๆเสียบเพิ่มนะคะ ด้านบนอย่างที่ทุกคนเห็นนี้นะ แล้วก็ทิ้งยาวมาจนถึงปีล่าสุดก็คือปี 2021 นี้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดมา 2 ปีเนาะก็ทิ้งยาวไม่ได้มาติดตามผลงานต้นนี้ให้ดู จนในที่สุดนะคะ ตอนนี้คือต้นเขาสูงใหญ่มากๆ ประมาณ 4 เมตรได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ติดผลเป็นที่น่าพอใจจ้ะ นี่นะคะ ผลผลิตหลังจากการทดลอง แคทไม่มั่นใจว่ามันเป็นผลของการใช้ไม้ไผ่เสียบทะลุต้น หรือใช้ก้อนหิน เสียบเข้าไปเพิ่มเติมนะ หรือว่าอายุของต้นมะละกอต้นนี้ได้เวลาที่จะติดผลนะคะ นี่ตั้งแต่ปลูกมาก็ใช้เวลา 3 ปีเลยนะคะ มะละกออะไรใช้เวลานานขนาดนี้นะ คนที่ปลูกมะละกอไม่รู้ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะติดผลนะคะ อันนี้เป็นต้นทดลองของแคทต้นแรกนะคะ ที่ทดลองเพาะจากเมล็ดเมื่อปี 2019 ยาวมาจนถึงปีนี้ก็ติดผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ เดิมทีชุดแรกนะคะที่เป็นลูกใหญ่ๆเนี่ย ติดออกมาจำนวน4ลูกนะคะ พ่อเอาไปกินแล้ว1ลูกยังไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะพ่อเอาไปชิมก่อน1ลูกแล้วก็ปล่อยให้มันโตอีกหน่อยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยจ้ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะก้อนหินหรือไม้ไผ่นะคะที่เอามาทดลองแกล้งต้นมะละกอ ถึงได้ติดผลในวันนี้นะจ๊ะ แต่สรุปแล้วนะคะพันธุ์นี้นะ มะละกอ F1 สายพันธุ์ส้มตำนะคะ ปลูกมา3ปีจึงให้ผล ใช้เวลานานพอดูเลยเนาะก็เลี้ยงเขาต่อไปค่ะบำรุงต่อไปต้นมะละกอ ปลูกในที่ดินร่วนซุยดีนะคะน้ำไม่ขังเนาะ พื้นดินนะคะ ชุ่มชื้น และก็ร่วนซุยดีนะจ๊ะลักษณะดินไม่ใช่ดินเหนียวนะ ดินแบบนี้แปลว่าเขามีจุลินทรีย์ในการบำรุงดินนะคะมีลักษณะเป็นสีดำแล้วก็ร่วนซุย มีความฟูของดินนะคะมีไส้เดือนมาช่วยบำรุงด้วยเนื่องจากแคทปลูกแบบอินทรีย์นะคะไม่ได้ใช้สารเคมีในการบำรุงแต่อย่างใด แคทจะไม่เอาดินมากลบรากเขานะคะเพราะว่ามะละกอหายใจทางรากเนาะเราเพียงแค่เอาเศษหญ้ากิ่งไม้ใบไม้นะคะมากลบได้ ป้องกันไม่ให้ดินมันแห้งเกินไป แล้วก็ให้จุลินทรีย์ที่อาศัยร่มเงาความชื้นทั้งหลายนะคะ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยบำรุงต้นเขาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะก็พามาดูเพียงเท่านี้นะคะสรุปผลงานนะคะการแกล้งต้นมะละกอถ้าเป็นผลจากการแกล้งต้นมะละกอก็ใช้เวลาร่วม3ปีนะคะ กว่าจะให้ผลผลิตแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะการแกล้งต้นมะละกอต้นนี้นะคะเพราะว่าเดิมทีเขาไม่เคยติดผลจนต้องตัดสินใจทำวิธีนี้นะคะถ้าไม่ใช่เป็นเพราะการแกล้งต้นมะละกออายุมะละกอสายพันธุ์นี้นะ F1 เนี่ย <laughs> ถ้าไม่ใช่นะคะ ใช้เวลาปลูก3ปีติดผลนะคะ ก็ถ้าใครทดลองปลูกพันธุ์นี้แล้วได้ผลอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกแคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นข้อมูลเป็นความรู้ต่อๆไปให้กับคนที่มาดูภายหลังเนาะสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากเพียงแค่นี้นะคะถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย